ค่ะชื่อจุฑารัตน์เหล่าทองสารอยู่สาขาพิษค่ะอยากเข้าแพทยศาสตร์เทคนิคการแพทย์
สำหรับกิจกรรมในวันนี้น้องเฟียสเป็นยังไงบ้างคะ
มันช่วยให้เรารู้ตัวเองมากขึ้นค่ะว่าอยากเข้าคณะอะไรเหมาะกับคณะอะไร
คิดว่าจะนำความรู้ที่ได้จากกิจกรรมนี้ไปต่อยอดยังไงบ้างน้องเฟียส
ก็จะเอาไปต่อยอดในคณะที่อยากเข้าค่ะแล้วก็ไปทำพอร์ตให้ดี
สวัสดีครับ ชื่อนายพายุพัฒน์เคนดาครับ ชื่อเล่นพายุครับ อยู่โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมครับ คณะที่อยากเข้านะครับ นิติศาสตร์ครับ ผมก็ได้รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำพอร์ต รู้ว่ากิจกรรมม.ต้นก็สามารถใส่พอร์ตได้แบบนี้
คิดว่าจะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปเตรียมความพร้อมในการสอบเข้ามหาลัยยังไงบ้างคะ
แน่นอนเลยครับ เดี๋ยวนี้กำลังทำพอร์ตยื่นอยู่ครับ
เป็นสถาบันที่ดีค่ะอยากชวนเพื่อนทุกๆคนเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ
บราโว ปรบมือ
เย้ จบกันไปแล้วกับกิจกรรมนัดเดทกับคณะที่ใช่ซีซั่น2เดทที่ 3 พี่เฟรมและพี่ทีมงานต้องขอบคุณเสียงตอบรับอย่างล้นหลามและขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมออกเดทในครั้งนี้ด้วยกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกและอบอุ่น พี่ๆทีมงานสถาบัน The Act หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จะได้รับความรู้ไปเติมเต็มในการช่วยค้นหาตัวเองได้ไม่มากก็น้อย น้องๆม.4 ถึงม.6 คนไหนที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เตรียมพบกับกิจกรรมนัดเดทกับคณะที่ใช่รอบพิเศษ ในวันเสาร์ที่ 7 กันยายนนี้ ครั้งนี้ห้ามพลาด The Act จัดเต็มให้น้องๆอีกเช่นเคย สมัครกันเข้ามาให้ทันนะ